สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินแกงเห็ดกับยายค่ะ แกงเห็ดร้อนๆค่ะ แกงนางเห็ดนางโงกค่ะไปหาวันนี้นะคะ มาค่ะ กำลังกินข้าวเที่ยงนะข้าวเที่ยงแล้วมันบ่ายแล้วเนี่ย บ่ายกี่โมงแล้วก็ไม่รู้ค่ะ อืมนี่แหละ คนอีสาน บ้านนอกหาได้ก็มากิน ไม่ได้ พอได้กินนะไม่ไม่ได้เยอะค่ะ อืม พอได้กินไม่ได้เยอะค่ะ มา กินด้วยกันเด้อ มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆนำกันได้ ร้อนด้วย มาใกล้ๆเดี๋ยวมันจะหก คุณว่า หอม หอมเห็ด มันเห็ดสดหอม ออกตลอดปี บ่ฮู้ว่าแม่แหลมได้หรือเปล่า เขาบอกว่ามันออกทางภูกระโลนพุ่น หาอยู่หากินตามประสา ตามประสาบ้านนอก มาเยอะ เอฟ ซี แกงเห็ดละโงกสดๆ ฮะ นี่คือดอก ดอกใหญ่ ง่วงนอน จ้าก็ขึ้นข่าวไปพูนไกลๆพุ่น โอ้ แดดร้อนมาก แดดร้อนมันทำให้เห็ดออก ต้องแกงให้สุกเด้อ เห็ดยามนี่น่ะ แกงบ่สุกมันเบื่อเด้ กินข้าวแล้วก็พักผ่อนนอน เอาแรง เราคนมีอายุ ขึ้นเขาลงห้วย หาอยู่หากินให้ครอบครัว มาก็ได้เห็ดกินแบบนี้แหละ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อกลับ ถ้าไปซื้อข่าวก็แพงเด้อเห็ด ถ้าพอพอหากินได้ก็ไม่ต้องซื้อ เอฟ ซี อืม กินเนาะ ข้าวเที่ยงของคุณยาย สิบสี่โมงบ่ายสอง ข้าวเที่ยงบ่ายสอง เหนื่อยเนาะ แต่ก็ต้องไป เพื่อปากท้อง พูดมาแล้วมันเศร้า คลิปนี้ยายก็ขอฝากกดติดตามคุณยายด้วยเด้อ อืม กินข้าวอิ่มแล้ว ฝากกดติดตามคุณยายคุณยายจำลอง คนโก้สุริโยบ้านกกอกนะเด้อ คลิปนี้ก็ได้ อืม ฝากด้วยนะอ้อมอกอ้อมใจค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย